สวัสดีค่ะทุกคนพบเราต้องลองอีกครั้งแล้วนะคะ วันนี้เราเดินไปเจอต้นสาเกค่ะ มีหลายลูกเลยค่ะเพื่อนๆ เห็นแล้วอยากทานสาเกเชื่อมค่ะ เดี๋ยวเราไปเก็บลูกสาเกไปเชื่อมกันนะคะ ก่อนที่เราจะปอกสาเกนะคะ เราเตรียมน้ำใส่กระมังค่ะ แล้วเราก็บีบมะนาวลงไปหนึ่งลูกนะคะ มะนาวทำให้สาเกไม่ดำค่ะ เพราะว่าสาเกมียางเหนียวมากเลยค่ะ เรามาเริ่มปอกสาเกกันเลยค่ะ หั่นเป็นชิ้นใหญ่ๆแบบนี้นะคะ หั่นให้หมดลูกเลยค่ะ เสร็จแล้วเราก็มาผ่านะคะ แล้วก็หั่นเป็นชิ้นเล็กๆค่ะ ชิ้นใหญ่จะได้ประมาณหกชิ้นเล็กนะคะ แล้วเราก็ปอกเปลือกค่ะ แล้วเราก็หั่นไส้ออกนะคะ แล้วนำไปแช่ในน้ำมะนาวค่ะ เราปอกเปลือกเสร็จแล้วนะคะ แช่อยู่ในน้ำมะนาวค่ะ แล้วเราก็นำไปล้างน้ำนะคะ ล้างน้ำเสร็จแล้วค่ะ เราใส่น้ำลงในกระทะนะคะ แล้วก็ตามด้วยน้ำตาลทรายค่ะ เราจะต้มน้ำเชื่อมก่อนนะคะ น้ำเชื่อมเราจะใส่ให้ท่วมสาเกนะคะ รอให้เดือดและน้ำตาลละลายนะคะ เราจะเติมเกลือลงไปครึ่งช้อนชานะคะ รอให้น้ำเชื่อมเดือดสักพักนะคะ เดี๋ยวเราก็จะใส่สาเกลงไปค่ะ เราจะคว่ำสาเกลงนะคะ เพื่อที่จะให้สาเกดูดน้ำเชื่อมเยอะๆค่ะ นี่นะคะ คว่ำให้หมดเลยค่ะ เราจะปิดฝาไว้ประมาณสิบนาทีนะคะ แล้วเราก็เปิดฝามากลับด้านค่ะ เริ่มเหลืองสวยแล้วนะคะเพื่อนๆ เริ่มสุกแล้วค่ะ เราก็ค่อยๆกลับไปเรื่อยๆนะคะ พอกลับเสร็จแล้วเราก็ปิดฝาไว้อีกครั้งค่ะ รอให้น้ำเชื่อมแห้งนะคะ สาเกเราก็เป็นอันเสร็จแล้วค่ะ เดี๋ยวเราไปจัดใส่จานกันค่ะ น่าทานไหมคะทุกคน ไปทานด้วยกันนะคะ ขอบพระคุณนะคะที่ชมจนจบคลิปค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้เราต้องลองด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ